ก็ตั้งแต่เวลาประมาณตี 5ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลรวม5กองร้อยไปกระชับพื้นที่บริเวณพื้นผิวถนนราชดำเนินนอกจากกลุ่มผู้ชุมนุมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยด้านฝั่งคู่ขนานถนนราชดำเนินนอกนะครับด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่สะพานมัฆวานรังสรรค์ถึงแยกสวนมิกสกวันเพื่อเปิดการจราจรหน้าทำเนียบรัฐบาลครับเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาในการเปิดการจราจรได้สำเร็จประมาณใช้เวลา30 นาทีนะครับ ปฏิบัติการต่อจากนี้ทางพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ก็ไปเข้าไปเจรจากับทางแกนนำเพื่อจะขอคืนพื้นที่ส่วนที่เหลือนะครับ ทางด้านพลตำรวจตรีประวุฒิถาวรศิริโฆษกศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือว่าสอรส.ก็บอกว่าการขอคืนพื้นที่ครั้งนี้ก็ขอคืนพื้นที่ได้บางส่วนครับก็เป็นไปตามนโยบายก็เป็นไปตามคำสั่งของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ระบุว่าภายใน 1-2 วันนี้จะให้มีการเปิดเส้นทางนะครับ ปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นการเข้าไปเจรจาโดยใช้เหตุผลเป็นหลักทำด้วยความละมุนละม่อมเจ้าหน้าที่ทุกนายก็มีความพร้อมค่อนข้างมากขณะที่แกนนำและกลุ่มผู้ชุมนุมก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแนวทางต่อไปก็คงเป็นการเจรจาเพื่อขอคืนพื้นที่เพิ่มเติมครับ
ทางฝากฝั่งของแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทางสื่อออนไลน์อย่าง Facebook ทันทีนะคะ โดยนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์ระบุว่าตำรวจได้ พื้นที่คืนไปแล้ว2เลนในทางคู่ขนานกระทรวงศึกษาธิการด้วยกองกำลังตำรวจ3กองร้อยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นความต้องการของรัฐบาลนะคะ อย่างไรก็ตามในการออกประกาศพรบความมั่นคงในขณะนี้นะคะ ทางด้านนายประพันธ์คุณมีได้โพสต์ข้อความ ผ่าน Facebook นะคะส่วนหนึ่งระบุว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์ในที่สุดเองก็ได้เผยธาตุแท้ให้ประชาชนได้เห็นจนหมดเปลือกวันนี้ได้สั่งให้ตำรวจสลายมวลชนที่สภามัฆวานเพราะกลัวว่าความจริงจะถูกเปิดโปงในขณะเดียวกันมีการรายงานข่าวระบุว่าทางพันธมิตรเองก็เตรียมที่จะระดมมวลชนเพื่อมากดดันและขอชุมนุมในพื้นที่ดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับทางนายกรัฐมนตรีเองก็ขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่ที่ทำงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงขอบคุณทางกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยที่ยอมเปิดถนนให้นะครับเพียงแต่ว่าทางผู้ชุมนุมเองก็ยังมี ลักษณะที่บอกว่า นายกเนี่ยเป็นคำสั่ง
ค่ะ
ออกคำสั่งให้ตำรวจเข้ามาขอคืนพื้นที่หรือว่าใช้คำว่า กดดันผู้ชุมนุม